ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง N C K dot AOMSIN Channel Intro มา ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ในการเดินแบบของเราตั้งแต่เด็กยังปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go
A few moments later.
ค่ะทุกคนก็เริ่มแรกนะคะ แล้วก็ประกวดเวทีแรกตอนอายุประมาณ ห้าถึงหก ขวบนะคะ ก็คือเวทีนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเวทีแรก ถามว่าประกวดได้ยังไงก็คือว่าเหมือนแม่นะคะ ก็ไปหางานประกวดมาให้ แล้วก็เราก็ลองไปเดินดูแล้วแบบ ตอนแรกคือไม่คิดเลยว่าจะแบบเออเดินแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลังจากที่ได้ประกวดเวทีแรกนะคะ ก็ได้รางวัล ซึ่งตอนนั้นไม่มั่นใจว่าเป็นรางวัลอะไรนะคะ เพราะว่าลืมไปแล้วนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็ประกวดมาเรื่อยๆเนาะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้อายุ สิบสี่ นะคะ ก็น่าจะประกวดมาประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้วนะคะ ก็เริ่มประกวดมาเรื่อยๆ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ค่ะทุกคนก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าแบบประกวดมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย จนกระทั่งอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบนะคะ ก็ไปประกวดเวทีหนึ่งในธีมชุดนักเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ เวทีนี้เป็นเวทีแรกที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นเวทีที่แบบได้ที่หนึ่งเวทีแรกอะเนาะ แล้วมันก็มีทำให้เราแบบมีกำลังใจในการประกวดต่อๆไป แล้วก็บางเวทีก็ได้ที่สอง ได้ที่สาม ก็แล้วแต่บางเวทีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบนะคะ ก็มีเวที Mister and Miss Teen Thailand สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นเวทีระดับประเทศนะคะ เปิดให้ออดิชั่นในแต่ละภาค ซึ่งเราลงออดิชั่นรอบกรุงเทพมหานครนะคะ และซึ่งเราติดนะคะ ก็จะเก็บตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในการประกวดรอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็รอบชิงชนะเลิศจะมี สอง วันนะคะ เป็นวัน prelim แล้วก็วัน final นะคะ ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามีแต่คนเก่งๆแบบจากในหลายๆภาคนะคะ มาแข่งกันในระดับประเทศ ซึ่งวันนั้นก็ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากๆ กลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นก็วันอาทิตย์เป็นวันรอบ final ก็ทำเต็มที่มากๆ ซึ่งผลที่เราได้มาก็คือรางวัลชนะเลิศนะคะ อันดับที่หนึ่งในเวที Mister and Miss Teen Thailand สองพันสิบแปด ค่ะ ก็เป็นเวทีที่แบบเราภูมิใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นเวทีระดับประเทศด้วย แล้วเราก็ได้ที่หนึ่งจากเวทีนี้มาก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้เป็น Mini Miss Grand นนทบุรี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตำแหน่งที่ได้รับนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่เดินเปิดงาน Miss Grand นนทบุรี สองพันยี่สิบ นะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ประกวดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งประกวดเดินแบบเดินนางงามนะคะ ก็แบบประกวดมาเรื่อยๆเลย แล้วก็เวทีล่าสุดก่อนที่จะมีโควิดนะคะ ก็เป็นเวทีนี้เลยค่ะ ซึ่งเวทีนี้ก็ไปประกวดมานะคะ เป็นเวทีล่าสุดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สามนะคะ ค่ะทุกคนที่เล่ามานะคะ ก็ประกวดมาประมาณเจ็ด หกถึงเจ็ด ปีโดยประมาณนะคะ ก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งหมดประมาณ ห้า เวทีนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปทีละรูปนะคะ เวทีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเวทีชุดนักเรียนนะคะ เวทีที่สองก็จะเป็นชุดราตรีสีเหลืองชุดนี้เลย เวทีที่สามนะคะ ก็จะเป็นเวที Mister and Miss Teen Thailand สองพันสิบแปด นะคะ เวทีที่สี่ก็จะเป็นเวทีเดินแบบนะคะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นที่พัทยานะคะ เวทีที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเวทีนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคนที่ประกวดมาทั้งหมดเนาะ ก็จะมีทั้งชุดราตรี ชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ แต่เรามาในโหมดชุดราตรีกันดีกว่า ชุดราตรีที่แบบชอบที่สุดที่ประกวดมานะคะ จริงๆก็คือชอบชอบแบบชอบทุกชุดเลย แต่แบบเอาอันที่แบบชอบใส่ชอบที่สุดอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสามชุดนี้นะคะ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ตรงกระโปรงก็คือถ้ารูปขึ้นจะเป็นสีหนึ่ง ถ้ารูปลงจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ส่วนชุดที่สองจะเป็นชุดสีเหลืองนี้เลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันขับผิวเราใส่แล้วมันขับผิวเรานะคะ ชุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นชุดสีขาวชุดนี้เลย ชุดนี้ใส่น่าจะใส่บ่อยที่สุดแล้วก็เป็นชุดที่ได้มงมาด้วย แล้วก็ใส่บ่อยที่สุดค่ะ ค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะ ใครที่แบบว่ามีความฝันที่อยากจะเป็นนางแบบ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองลงเวทีต่างๆ ดูลองประกวดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดูนะคะ แล้วก็สักวันหนึ่งมันจะเป็นของเรานะคะ ขอให้ทุกคนที่มีความฝันสู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย